มีความลึกลับมากมายที่โลกใบนี้ของเราเก็บซ่อนเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสีเลือดที่แอนตาร์กติกา สโตนเฮนจ์ที่ประเทศอังกฤษ และสถานที่อื่นๆอีกมากมาย ที่ดึงดูดให้มวลมนุษยชาติเข้าไปไขปริศนาความลึกลับเหล่านั้น แต่มีสถานที่อันโด่งดังอยู่แห่งหนึ่ง ที่เรือ สามร้อย กว่าลำหายไป เครื่องบินอีก เจ็ดสิบห้า ลำยังคงค้นหาไม่พบ สถานที่แห่งนี้คือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา แม้จะมีการเปิดเผยทฤษฎีการหายไปจากนักวิทยาศาสตร์มากมายหลายทฤษฎี แต่ในทุกทฤษฎีนั้นไม่สามารถยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่านั่นเป็นสาเหตุหลักของการหายไปทั้งหมด พื้นที่รูปสามเหลี่ยมที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก ระหว่างฟลอริดา เปอร์โตริโก และเบอร์มิวดา เป็นพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ตารางไมล์ เนื่องจากเบอร์มิวดามีพื้นที่กว้างใหญ่กลางมหาสมุทรอันว่างเปล่า ทำให้หลายคนเชื่อว่าการหายไปของเรือและเครื่องบินเหล่านี้เป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาว แต่ในขณะเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเกิดจากความผิดปกติของลมที่ส่งผลทำให้เกิดคลื่นยักษ์ขนาดมหึมา แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งทฤษฎีที่อ้างว่าการหายไปของเรือและเครื่องบิน เกิดจากสัตว์ทะเลลึกลับที่คอยเล่นงานผู้ที่ผ่านเข้าไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งนี้ แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าสัตว์ทะเลลึกลับที่อาศัยอยู่ใต้ผืนน้ำในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง จากการค้นคว้าและวิจัยโดยประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ค้นพบสัตว์ทะเลลึกลับที่อาศัยอยู่ในน้ำลึกบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานี้ Black Dragonfish หรือปลามังกรดำ นี่คือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ใต้มหาสมุทรในระดับความลึกประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ฟุต สัตว์ชนิดนี้มีลักษณะลำตัวคล้ายกับงู ซึ่งมีความยาวประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร ด้วยสีลำตัวที่เป็นสีดำ ทำให้มันเป็นสัตว์ที่ดูน่ากลัวมากเลยทีเดียว ปลามังกรดำสามารถมองเห็นในที่มืดได้ด้วยแสงอินฟราเรด ซึ่งเป็นแสงที่มันสร้างขึ้นมาผ่านดวงตาของมัน นั่นจึงทำให้มันสามารถล่าเหยื่อได้ แม้จะอยู่ในความมืดมิดใต้มหาสมุทร เนื่องจากฟันที่แหลมคม สีดำทมิฬของลำตัว และรูปร่างยาวราวกับงู ทำให้ปลาชนิดนี้ดูน่ากลัวราวกับเอเลี่ยนเลยทีเดียว